สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดผอ.แจงเรื่องครูผู้หญิงพ้นจากการทำหน้าที่เพราะสอบบรรจุได้ที่หนึ่งเมื่อวันนี้ 28 มีนาคม 65 นางสาวอริสราหรือครูหญิงพร้อมด้วยนายพงศธรหรือทนายอาร์มได้เข้ายื่นหนังสือเรื่องขอให้มีการแก้ไขปัญหาเพื่อคืนศักดิ์ศรีความเป็นครูให้กับอธิการบดีมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์หรือมอ.โดยมีอาจารย์พิชิตเรืองแสงวัฒนารองอธิการบดีฝ่ายบริหารและการเงินรับหนังสือแทนอธิการบดีที่ติดราชการโดยอาจารย์พิชิตกล่าวว่าหลังจากนี้จะเร่งดำเนินการตรวจสอบข้อเท็จจริงของทั้งสองฝ่ายเพื่อให้ได้ข้อสรุปและยุติโดยเร็วซึ่งปัญหาเรื่องนี้อาจจะมาจากความเข้าใจไม่ตรงกันเกี่ยวกับแนวทางปฏิบัติในการทำงานว่ากรณีแบบนี้ในสัญญาจะต้องทำอย่างไรให้ถูกต้องซึ่งครูมองว่าไม่ผิดก็ต้องมองดูกันว่าระเบียบที่ออกมาใช้ได้ไม่ได้และอยากให้จบและจากกันด้วยดีด้านทนายอาร์มกล่าวว่าข้อเรียกร้องของครูหญิงมี4ข้อคือต้องการให้โรงเรียนลบโพสต์ดังกล่าวให้โพสต์ขอโทษข้อความเป็นเท็จที่มีคำสั่งเปลี่ยนแปลงเพราะตอนนี้สถานะของครูหญิงคือถูกให้ออกเพราะทำผิดวินัยให้เป็นการลาออกโดยสมัครใจและเรียกร้องค่าเสียหายเพราะทางโรงเรียนทำให้เสียชื่อเสียงจากข้อความที่โพสต์ถูกมองว่ามีการกระทำผิดจากนั้นครูหญิงและทนายอาร์มได้เดินทางไปยื่นหนังสือให้กับผู้บริหารโรงเรียนมอ.วิทยานุสรณ์เพื่อให้ดำเนินการตามข้อเรียกร้องทั้ง4ข้อโดยมีตัวแทนโรงเรียนได้รับเรื่องเอาไว้ด้านนายสุชาติสุขพันธ์ผู้อำนวยการโรงเรียนมอ.วิทยานุสรณ์เปิดเผยว่ายืนยันว่าการออกประกาศฉบับนี้โรงเรียนทำถูกต้องทุกอย่างและเรื่องนี้มีอยู่ประเด็นเดียวคือการให้ออกเป็นหลักปฏิบัติของโรงเรียนเพราะเป็นการเสียโอกาสทางการศึกษาของนักเรียนที่ครูไม่อยู่กลางคันจึงเป็นที่มาของการออกประกาศกรณีการไปสอบเป็นข้าราชการทางโรงเรียนไม่เคยห้ามและเปิดโอกาสให้ครูทุกคนไปสอบแต่ต้องลาออกก่อนที่ผ่านมามีครูหลายคนที่สอบไม่ได้ก็กลับมาสอนที่โรงเรียนเหมือนเดิมแต่กรณีของครูหญิงไปสอบแต่ไม่ได้แจ้งเรื่องลาออกก่อนก็ต้องดำเนินการไปตามประกาศของโรงเรียนซึ่งครูทุกคนทราบและเข้าใจข้อนี้ดีไม่เคยมีปัญหาอะไรการที่จะมาอ้างว่าไม่รู้ประกาศข้อนี้ไม่ได้ส่วนอีกประเด็นคือเรื่องประกาศของโรงเรียนฉบับนี้ก็เพื่อต้องการแจ้งให้ผู้ที่เกี่ยวข้องกับโรงเรียนสถาบันต่างๆที่ติดต่อกับทางโรงเรียนได้ทราบเพราะครูแนะแนวซึ่งครูหญิงรับผิดชอบอยู่จะเป็นผู้ประสานงานกับหน่วยงานต่างๆผ่านทางเพจของโรงเรียนเป็นหลักซึ่งหากครูหญิงออกไปก็ต้องคืนเพจให้กับทางโรงเรียนเพราะตอนทำเพจแนะแนวยังเป็นบุคลากรอยู่ไม่ว่าจะใช้ account ส่วนตัวหรือ account ใดตามหลักก็ต้องคืนเพจให้โรงเรียนแต่หลังจากครูหญิงออกมีการลบแอดมินออกและเปลี่ยนชื่อเพจเป็นชื่อครูแต่ใช้ตราโรงเรียนซึ่งอาจทำให้คนอื่นเข้าใจผิดจึงจำเป็นต้องออกประกาศชี้แจงให้ผู้ที่เกี่ยวข้องได้รับรู้ว่าครูหญิงพ้นจากหน้าที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับโรงเรียนแล้ว โดยผู้อำนวยการโรงเรียนมอวิทยานุสรณ์กล่าวต่ออีกว่า ที่มาของการออกประกาศถ้าคุณได้ออกจากองค์กรเราไปแล้ว แต่ได้นำสิ่งของบางอย่างของโรงเรียนออกไปด้วย โรงเรียนก็มีสิทธิ์ที่จะนำของคืน เพราะสิ่งที่นำออกไปเป็นข้อมูลสำคัญของโรงเรียนของนักเรียน เพื่อผลประโยชน์ของทางโรงเรียน และไม่มีเจตนาหรือข้อความที่ทำให้ครูเสียชื่อเสียงเลย ขอบอกว่าเรื่องนี้ทางโรงเรียนต้องการให้ครูหญิงส่งข้อมูลเพจทางโรงเรียนกลับมา ส่วนประเด็นอื่นก็เป็นไปตามกระบวนการทางกฎหมาย ถ้าทำให้โรงเรียนเสียชื่อเสียงก็ต้องดำเนินการไปตามกฎหมายเช่นกัน ท่านผู้ชมนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวขอบคุณครับ